ทำไมพระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าฆราวาสคับแคบ แล้วก็ ต่อด้วยว่าเป็นทางมาแห่งธุลี อย่างวันนี้ก็ได้มาปฏิบัติธรรมกันใช่ไหม ชีวิตของฆราวาสชีวิตวุ่นวายทางโลก ต้องทำนู่นทำนี่ หาอยู่หากินนะ ร้อยเรื่องพันอย่าง มันก็ทำให้มันวุ่นวายนะ ถ้าเปรียบเทียบคือเราไม่ได้ขัดแคลนเรื่อง อาหารการกินอะไรแหละเราก็มีกิน บางคนกิน3มื้อ บางคนกิน2มื้อ บางคนกินมื้อหนึ่งเนี่ย มันก็มี เรียกว่าตามอัตภาพพอใจแบบไหนก็เอาแบบนั้นใช่ไหม แต่ที่มันขาดก็คือขาดอาหาร ดีๆให้ใจ การที่เรามาเข้าสมาธิอย่างเงี้ย ใจสงบนิ่ง มีอารมณ์เป็นอันเดียว ใจเรามันก็อิ่ม อิ่มสบาย มันก็ไม่วุ่นวาย ไม่ร้อน ไม่ซัดสาย ใจมันก็ชุ่มเย็น มันมีกำลัง ใจมันไม่เหนื่อย ใจมันรู้สึกแบบ อิ่มอ่ะ เหมือนคนกินข้าวอิ่มอ่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราอยู่ข้างนอกแล้วเราจะมีเวลาหลีกเล้น มีเวลาที่จะหลีกไกลจากเรื่องวุ่นวาย มันก็น้อยใช่ไหม แต่การที่เรามีเวลาแบบนี้แล้วเนี่ย 3 วันอย่างเงี้ย เราได้มา หลีกหนีออกจากความวุ่นวายชั่วคราว แล้วก็ได้มา อยู่กับตัวเอง อยู่กับ ดูกายดูใจของตัวเอง มีความสงบเกิดขึ้น มีอารมณ์ที่มันตั้งมั่นเนี่ย มันก็เป็นการให้อาหารใจที่ดี อย่าไม่ต้อง อะไรมาก ไม่เฉพาะแต่ พวกเราที่เป็นผู้ปฏิบัตินะ แม้แต่ของเราเอง เราก็ได้เข้าสมาธิไปด้วย ใจเราก็อิ่ม ใจเราก็สบายไปด้วย พอใจมันอิ่ม ใจมันสบายมันก็ ดีไง ไม่รู้จะพูดยังไง มันก็คือดีนั่นแหละ ใจสบายใจก็มีความสุขนั่นแหละ มีความสุขอยู่ในภายใน มีความสุข ที่มันไม่วุ่นวาย ไม่เร่าร้อน ถ้าเทียบกับความสุขแบบข้างนอก โลกภายนอกมันเป็นความสุขที่มันยัง เร่าร้อน รุ่มร้อนอยู่ แต่ความสงบ ความสุขแบบนี้เนี่ยมันเป็นความสงบ เป็นความสุขที่ร่มเย็น ใจก็อิ่มเต็ม บริบูรณ์อยู่ในภายใน ซ้ายหันซ้ายหันขวามันก็ดู พอใจมันมีอารมณ์ที่มันอิ่มมันเต็มแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็สบายไปหมดแหละ จะมองซ้ายมองขวาแล้วก็ สบาย ฟังก็ส่วนฟังไปนะ แล้วเราก็พยายาม รักษาใจไว้กับ สติเฉพาะหน้าที่ลมหายใจ ที่พุทโธ ก็พยายาม เอาอันนี้เป็นหลัก ส่วนฟังก็ฟังไปจำได้บ้างไม่ได้บ้างช่างมัน อันนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่คือการที่เรามีทักษะ ของการทำความสงบให้มันเกิดขึ้นกับจิตใจ อันนี้เรื่องสำคัญ แล้วก็ทักษะอันนี้มันก็จะค่อยๆเปลี่ยนความเคยชิน ของใจ เปลี่ยนความคุ้นชินของใจ หรือที่เป็นนิสัยของใจ ให้มันมา เป็นในรูปแบบใหม่ ที่ มีใจย้อนกลับเข้ามาหาตัวเอง อยู่ในภายใน แล้วก็ ไม่วุ่นวายออกไปข้างนอกมากเท่าเก่า มันก็จะได้รู้จักออกไปทำงานรู้จักกลับเข้ามาพัก จากเดิมที่ออกไปแต่ลุยร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำไป ตอนนี้เราก็รู้จักวิธีที่จะดึงใจกลับมา ที่บ้านหลังใหม่คือลมหายใจคือพุทโธ แล้วก็ ให้มันได้พัก ได้เติมอาหารดีๆ ให้กับจิตใจตัวเอง รู้วิธีที่เราจะหาอาหารดีๆให้กับจิตใจของตัวเองด้วย เพราะว่า มันก็มีส่วนที่ ถ้าเราหาตามปกติมันก็มีส่วนที่เราพอใจอย่างเดียว แต่มันอาจจะไม่ ได้มีดีไม่ได้เป็นผลดีกับจิตใจเท่าไหร่ เสพไปแล้วมีความเพลินมีความยินดีก็จริง แต่ มันไม่สงบมันไม่เย็นมันไม่อิ่มไม่เต็ม ยังเร่าร้อนอยู่ยังหิวโหยอยู่ กลับกันเป็นวิธีแบบที่เราไม่ต้องไปพึ่งข้างนอก กลับกลายเป็นว่า เราได้เติมอาหารอีกรูปแบบหนึ่งให้ใจ ผลที่ได้ก็คือใจที่เรา ไม่หิว ไม่ร้อนรน ไม่ดิ้นรน ใจสงบใจสบายใจเยือกเย็นผ่องใส เพราะฉะนั้นที่เหลือก็แค่ ทำให้มันชำนาญทำให้มัน เป็นคุณสมบัติ ของจิตใจแค่นั้นเอง เรื่องหลักการอะไรต่างๆมันก็รู้กันอยู่ รู้ว่าต้องทำยังไง มันก็ไม่ได้ยากอะไร แต่สิ่งที่มันจะเป็นตัวชี้วัดก็คือชั่วโมงบิน ในการที่เราทุ่มเทให้กับมัน ความชำนาญ ที่เราได้จากการทุ่มเท ฝึกมัน อันนี้ก็จะเป็นตัวชี้วัดว่า เราจะ พัฒนาศักยภาพใจของเราได้ดีไหม แล้วก็คอยที่จะ มีสติคอยกำกับใจอยู่เรื่อยๆ เห็นตัวเองนั่งอยู่ เห็นตัวเองเดินอย่างเงี้ยสมมติเราเดินอยู่เราก็เห็นตัวเราเดิน เราเดินไปเข้าห้องน้ำเราก็เห็นตัวเราเดินอยู่ แต่บางครั้งมันอาจจะเผลอ ว่าเดี๋ยวจะทำอันนั้นอันนี้เดี๋ยวจะทันเวลาไหม มันก็ไม่เห็นตัวเอง มันก็ ว่าตัวเราเนี่ยมันก็คือเหมือนหลบเข้าไปอยู่ในห้วงของความคิด พอเรามีสติระลึกขึ้นได้อีกเราก็เห็นตัวเราใหม่ เห็นลมหายใจใหม่ หรือเห็นพุทโธอย่างนี้เป็นต้น เราก็จะมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายอะไรนะ มันก็ ความหลงเป็นเรื่องปกติ การที่เราเปลี่ยนความหลง แล้วกลับมาเป็นสัมมาสติเกิดขึ้นได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นกำไรของเรา เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆเนี่ยแหละเราก็จะ มีสัมมาสติ ที่มันเป็นสัดส่วนให้มันมากขึ้นเรื่อยๆขอแค่เรามีใจที่เราจะคอย ทำให้มันเกิดขึ้นบ่อยๆ แต่ถ้าเราไม่มีใจที่เราจะ ทำให้มันเกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำสักทีหนึ่ง พอมันไม่ได้ทำมันก็จะยิ่ง ยากอ่ะยิ่งยากที่มันจะเกิดขึ้น เหมือนเรามีโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งที่เราตั้งใจจะทำให้ได้เนี่ย แต่ยังไม่มีเวลาทำเนี่ยแต่เรามีใจที่เราจะทำมันก็ยังคอยระลึกคอยหาจังหวะคอยหาโอกาสที่เราจะทำอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ แต่ถ้าเราทอดทุระว่าช่างมันเถอะคงไม่ได้ทำแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้มันก็จะ ผ่านแล้วมันก็จางหายไปจากใจของเราผ่านไป จางหายไปจากสมองของเรา แล้วเราก็แน่นอน มันอาจจะไปแล้วไปรับไม่กลับมาเราก็อาจจะไม่ได้ทำอีกเลย ฉันใดฉันนั้นนะ ขอแค่เรามีใจที่ยังผูกเอาไว้ก่อน มันก็จะเป็นสิ่งที่ มันก็ยังคอย ถึงยังไม่ได้ทำแต่มันก็ยังเป็นเขาเรียกสัญญาใจที่มันจะคอยระลึกถึงว่าเราจะทำนะ เรามีความตั้งใจ เป็นทุนเดิมอยู่นะ เมล็ดพันธุ์ของความตั้งใจของเรายังอยู่นะ แล้วพอเรามีจังหวะเรามีโอกาสมันก็จะ เราก็จะไม่ละเลยที่จะทำมัน สติก็เหมือนกัน ถ้าเราตั้งใจที่เราจะคอย ฝึก เราก็จะ มีใจที่เราจะระลึกนึกถึงลมหายใจบ่อยๆนึกถึงพุทโธบ่อยๆ ถ้าเรามีแก่ใจแบบนี้เนี่ย เลี้ยงความ พอใจเลี้ยงความตั้งใจเอาไว้อย่างนี้ได้ มันก็ขึ้นชื่อว่าเราปรารภความเพียร อยู่เรื่อยๆเนืองๆ การปรารภความเพียรนี่มันก็ ท่านว่าไว้ก็ต้องยาวอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็เริ่มต้นที่ชั้นดังชเนติเนี่ย คือ ยังความพอใจคือฉันทะเนี่ยความยินดีพอใจให้มัน เกิดขึ้น ถึงมันจะยังไม่ได้ทำก็ผูกความตั้งใจไว้ก่อนผูกความยินดีกับการงานอันนี้ไว้ก่อน ชั้นดังชเนติ วายมติคือปารภคือเริ่ม เราผูกใจไว้แต่เรายังไม่มีโอกาส แต่พอเรามีโอกาสแล้วเราก็เริ่มที่จะทำมัน ก็เป็นอีก step หนึ่งขึ้นมา ชั้นดังชเนติวายมติ วิริยังอารภติคือ ปรารภความเพียรวิริยะมันแปลว่ากล้านะ ก็แปลได้ หลายนัยยะกล้าด้วยเพียรด้วยนะ ก็ ปรารภความเพียรปรารภความกล้าขึ้นมา กล้าที่อะไรกล้าที่จะหักความตั้งใจเก่าๆที่มันไม่ดีออกไป อยากจะทำมันนั้นอยากจะทำมันนี้มันมีหลายอย่างไง แต่เราก็หักใจ กล้าที่จะหักมันออกไป แล้วก็มาปรารภความเพียร ในการที่เราจะย้อนใจกลับมาที่ลมหายใจ หรือพุทโธ แล้วก็ ถ้าปรารภแล้วหักเรียบร้อยแล้วนะ step ต่อไปก็เรียกอะไรจิตตังปกันหาติก็คือประคองจิตเอาไว้ อย่างเราย้อน ใจเรากลับมาที่ลมหายใจได้ ย้อนใจเรากลับมาที่พุทโธแล้วอย่างเงี้ย แล้วก็ประคองมันไว้ จิตตังปะกันหาติ ปะดหติก็ทรงไว้ เพราะฉะนั้นขั้นตอนการปรารภความเพียรในตำราท่านก็ว่าไว้ยาวเหมือนกันนะ แต่เวลาทำจริงๆมันก็ชั่วขณะเดียวเท่านั้นแหละ เราผูกใจเอาไว้ว่าเราจะอยู่กับพุทโธนะ อยู่กับลมหายใจนะ เราก็คอยระลึกพุทโธบ่อยๆ เผลอก็ดึงกลับมา มันก็ขึ้นชื่อว่า เราก็ ทำตามขั้นตอนทั้งหมดนั่นแหละ มันก็อยู่ใน รวมมาเป็นอันเดียวนั่นแหละ แต่ในตำรับตำรามันก็อย่างหนึ่งนะ ถ้าเราอ่านตำราเราจินตนาการไปมันก็ไปได้เยอะนั่นแหละ แต่ถ้าเรารู้แล้วเราเข้าใจสภาพมันแล้ว เราไปอ่านตำราเราก็ยิ่งเข้าใจว่าอ๋อจริงๆมันก็ แบบนี้แหละ แต่ถ้าบางครั้งเราอาจจะยังไม่ได้เจอสภาวะตามความเป็นจริงเนี่ย อ่านตำราไปมันอาจจะแบบ ใช้จินตนาการอย่างเดียว อาจจะ เป็นเพี้ยนเบี้ยวๆไปเล็กน้อยไม่ตรงตามความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นเวลาปฏิบัติจริงๆเนี่ย ท่านก็ถึงบอกว่า ก็ให้วางตำราไว้ก่อน เราก็อยู่กับการงานที่เราควรจะต้องทำก็คือ มีสติ อยู่กับพุทโธ มีสติอยู่กับลมหายใจอย่างนี้เป็นต้น ก็ทำง่ายๆแค่นี้แหละ ใจเรามันจะได้ไม่ต้องมีอะไรวุ่นวายเยอะ พอเราทำอย่างนี้ได้ปุ๊บ ตำรับตำราที่ว่าไว้มันก็มารวมลงจุดนี้แหละ พอมันได้ผลยังไงปุ๊บเราค่อย เลิกทำแล้ว เสร็จการงานแล้วเราค่อยเอาตำรามาเทียบเคียงก็ยังไม่สาย แต่ณขณะที่เรากำลังทำอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็ วางตำราไว้ก่อนอย่างนี้ มันจะได้ไม่เป็นตัว เขาเรียกว่าเครื่องที่มันจะดึงใจเราออกไป อย่างบางคนภาวนาไปหลับตาไปปุ๊บ ใจมันไปคิดถึงแต่ ผลคิดถึงแต่ความผูกโยงที่ว่าเราเคยได้ยินได้ฟังมาแบบนี้แบบนี้ แล้วเราก็จะพยายามปั้นใจให้เรามันเป็นอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้ มันก็ไม่ได้อยู่กับปัจจุบันสักทีหนึ่ง ซึ่ง ผลของการปฏิบัติของแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย ในรายละเอียดปลีกย่อยมันไม่ค่อยเหมือนกัน บางครั้งเราเอาไปจับเอาประเด็นเล็กน้อย เอ๊ะทำไมไม่เหมือนเขาสักทีหนึ่งมันไม่เหมือนที่เขาว่าสักทีหนึ่งนะ แต่ที่มันจะเหมือนกันมันก็จะเหมือนกันตรงจุดใหญ่ๆนี่แหละ อย่างยกตัวอย่างอย่าง เราจะพุทโธหรือดูลมหายใจ หรือบางคนยุบหนอพองหนออย่างเงี้ยวันนี้มันเป็นวิธีการ ที่เราจะไปถึงจุดที่เรียกว่าทำความสงบใจให้มันได้ เหมือนเราขึ้นเขาอะ สมมติเขาลูกนี้มันมีอยู่สัก 2-3 จุดพักอย่างเงี้ย จุดพัก ขึ้นเขาทางนี้ก็มีจุดพัก ขึ้นเขาทางนี้ก็มีจุดพักที่ระดับเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นจะขึ้นเขาทางทิศตะวันออกขึ้นเขาทางทิศตะวันตก วิวมันไม่เหมือนกันหรอก แต่มันก็จะขึ้นไปถึงยอดเขาได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็เอาตรงผลลัพธ์ตรงนั้นน่ะ เป็นตัว เป็นจุดที่เราจะเอาไว้อ้างอิงกันว่า ไม่ว่าจะวิธีนี้วิธีนั้นเนี่ยมันก็มาจบอยู่ตรงจุดนี้นั่นแหละ พอเราเข้าใจอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะได้ไม่ไปวุ่นวายกับ ในรายละเอียดที่มันไม่จำเป็นมากจนเกินไป พูดง่ายๆก็คือความรู้ความจำที่เราเคยจำมาเนี่ยบางครั้งมันก็ยังไม่จำเป็น ยังไม่ได้เป็นเรื่องจำเป็นณปัจจุบันตอนนี้ เรามาศึกษาเอาของจริงณตอนนี้ดีที่สุด เห็นตำราใหญ่ก็คือที่จิตใจของเราเอง ความสงบเกิดขึ้นใจเราสบายเราก็ ให้ใครมาบอกว่ามันไม่ดีอ่ะมันก็พูดไม่ได้หรอก เพราะมันเห็นทนโทษอยู่กับตัวเอง ว่าใจเราสงบมันสบายยังไง ใครจะบอกว่าสบายแล้วมันไม่ดี จะให้ร้อยปากพันปากหมื่นปากแสนปากมันก็ ใจเรามันก็ไม่ลงให้หรอก ถ้ามันก็ ดีมันก็ดีที่ใจเราใจเรารับรู้ว่ามันดี มันก็คือดีอ่ะใช่ไหมล่ะ ของจริงมันเป็นอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นทำก็เพื่อที่จะมารู้ตามความเป็นจริงนี่แหละ รู้ของจริงณปัจจุบัน ที่เราเป็น ไม่ได้ของจริงที่กำลังจะมา หรือไม่ใช่ของจริงที่มันเกิดขึ้นไปแล้วอันนี้ไม่เอาแต่เราเอาของจริงที่มันกำลังเกิดขึ้นณปัจจุบันนี่แหละ สงบน้อยก็รู้ หรือกำลัง ฟุ้งซ่านก็รู้อย่างเงี้ย สงบมากก็รู้ สงบแบบ เงียบไปเลยอย่างเงี้ยก็รู้ หรือว่าสงบแบบกำลังพิจารณาอยู่ ก็รู้ มันเป็นปัจจุบันณขณะจริงๆเอาให้มันได้อย่างนั้น อันนั้นก็ ไม่รู้ว่าจะย้ำไปเป็นรอบที่เท่าไหร่แหละมันออกมาจากจุดเดียว จุดเดียวกันก็คือจุดที่เรียกว่ามีสติ กำกับใจอยู่ มีสติคอยคุ้มครองใจอยู่ มีสติที่เราผูกไว้กับเครื่องอยู่ก็คือลมหายใจ ก็ดีพุทโธก็ดี ซึ่งอย่างบางคนดูลมไปแล้วเนี่ยลมมันอาจจะบางไป บางไปเบาไปจนบางครั้งอาจจะรู้สึกไม่ได้ แต่ความรู้สึกตัวที่มันชัดอยู่ มันเด่นอยู่อย่างนั้นเนี่ย เราก็ไม่ต้องไป รื้อเอาลมขึ้นมานะ ก็ปล่อยมันไปเพราะจริงๆก็เหมือนอย่างที่บอก ที่เราอยากได้จริงๆคือสติ ไม่ได้อยากได้ลมหายใจหรอกลมหายใจมันเป็นวิธีการเฉยๆหรือพุทโธก็เหมือนกัน ถ้ามันจะเงียบไปแต่สติเราชัดอยู่อย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปรื้อพุทโธขึ้นมาก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากได้เราบรรลุวัตถุประสงค์แล้วคือสติที่มันแจ่มชัด อยู่ในภายในสงบตั้งมั่น เราก็ประคองอันนี้เอาไว้ ซึ่งถ้าเราประคองอันนี้เอาไว้ได้ดีแล้วเนี่ย เราก็เอามันมาทำงานโดยการที่เรามาพิจารณาร่างกายเรา ดูไปเรื่อยๆอันนี้ปอดนะ ปอด อันนี้หัวใจ อันนี้กระเพาะอาหาร อันนี้ลำไส้ อันนี้เนื้อ อันนี้มีน้ำเลือดน้ำหนองอยู่อย่างเงี้ยเป็นต้น ก็ค่อยไล่ดูไปเห็นชัดไม่ชัดก็ช่างมันก็ดูไปเรื่อยๆ เวลาชัดเนี่ยมันก็ ผางขึ้นมาในใจเองแล้วอ๋อมันชัดอยู่ในใจเราอย่างนี้ แต่ก็ไม่ได้ให้ไปคาดหวังว่ามันจะเป็นยังไงนะ ก็ให้มัน เอาตามปัจจุบันที่เป็นนั่นแหละ จะนึกก่อนก็นึกไป แต่อย่างน้อยๆถ้ามันจะนึกมันจะฟุ้งก็ให้มันอยู่ในร่างกายเรานี่แหละ คอยดูใจไปคอยดูการพิจารณาไป ถ้ามันมาตรงที่ต่างมาตรงขาเราอย่างเงี้ย มันก็เป็นกระดูกเนาะบางคนอาจจะไม่ได้เห็นกระดูกก็ได้อาจจะรู้สึกว่ามันมีเนื้ออยู่ มันมีหนังอยู่อย่างเงี้ยมันมีเนื้ออยู่นะ พอใต้เนื้อเป็นไงอ๋อใต้เนื้อมันก็มีกระดูกนะ มันปูดปูดหน่อยสองปูดปูดไอ้สองปูดปูดมันก็มีอะไรสักอย่างหนึ่ง มาคั่นไว้ นี่เป็นต้นนะก็ไล่ดูไป ดูไปตรงนี้ก็ดูไปชิ้นอื่นบ้าง ดูชิ้นนี้เสร็จแล้วก็ไปดูชิ้นอื่นบ้าง ไล่เรียงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้มันมีสติ แบบเนี้ย แล่นไปในกายอย่างนี้ เราก็จะได้ขึ้นชื่อว่าเรา มาพิจารณากายมีสติไปในกายนะ ศัพท์เทคนิคเขาก็ให้ชื่อว่า กายคตาสติใช่ป่ะ มีสติที่มันเป็นไป ในกายคตะมันแปลว่า ถึงแล้วนะก็ถึงก็เป็นไปนั่นแหละ มีสติที่มันถึงกาย อยู่ในกายอย่างเป็นต้น เพราะฉะนั้นก็จะต้องสลับกันนั่นแหละ ระหว่าง พิจารณาแล้ว สักพักหนึ่งแล้วก็ย้อนกลับเข้ามา ทำความสงบใจ ให้มันแน่วแน่เป็นหนึ่งมีอารมณ์เป็นหนึ่งอยู่ พอมันอารมณ์เป็นหนึ่งดีแล้วดี สักพักหนึ่งเราก็เอามาทำงานต่อ ก็ไล่ดูกายไปก็ทำสลับไปสลับมาอย่างนี้ แต่ถ้าเราไล่เรียงดูไปดูกายไปเรื่อยๆแล้วมัน ยิ่งดูใจมันยิ่ง เริ่มแบบ หาความมั่นคงไม่ได้ มีความซัดสายมาก ใจ ไม่สบายอย่างนี้นะ อันนั้นก็ให้ย้อนกลับมา อยู่กับพุทโธอยู่กับลมหายใจ แล้วให้มันนิ่ง มีอารมณ์เป็นหนึ่งซะก่อน พอมันมีอารมณ์เป็นหนึ่งนิ่งดีแล้วเราก็ค่อยเอาไปทำงานใหม่ สลับกันไปสลับกันมาอย่างเงี้ย ก็ใจเรานี่แหละมันจะเป็นประมาณเป็นตัวบอกเองว่ามันควรพัก หรือว่าควรจะเอาไปทำงานได้แล้ว แต่สิ่งสำคัญคือถ้าเราไม่คิดจะเอามาทำงานนี่มันก็จะนิ่งๆไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็ได้แต่พักอย่างเดียว มันยังทำประโยชน์ที่อันควรจะได้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมที่จะ ขยัน ในการพิจารณาด้วย พิจารณากายในเราเนี่ย ดูไป นอกจากจะดูชิ้นส่วนต่างๆแล้วบางทีเราอาจจะคุยกับมันด้วยก็ได้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยเผาไฟแล้ว กลายเป็นกองขี้เถ้าอย่างเงี้ย ที่เราเห็นว่าเป็นคนเมื่อกี้มันไม่ใช่เป็นคนแล้วนี่ ความเป็นคนมันหายไปแล้ว ใจมันก็จะได้เห็น ได้มีความจริง ที่เราพิจารณาอยู่ เรื่อยๆ คอยเก็บสต็อกเอาไว้นะ สต็อกความรู้สึกของ ที่เห็นตามความเป็นจริง สะสมเอาไว้ทีละเล็กละน้อยในใจ